อ่าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีพี่น้องครับเมื่อนี้ก็มาชิมบักซีดาครับก็มีพี่น้องเพิ่นถามมา บักซีดาที่ห่อไว้เป็นจังไดเนาะหงจ้วนสือกินได้ไปนะครับ เอาเวลาแกะเลย น่าจะ น่าจะกินได้แล้วนะครับ ต้นน้อยๆครับโดกขนาดนี่ครับ สองหน่วยงามๆ เดี๋ยวโอปอจะผ่าเลยบุ้ยพี่น้องเอ้ย อ่านี่ครับ ครับหน่วยงามๆเลยครับ หงจ้วนสือนะครับ เอ้ย ล่างเลยครับล่างค่าต้นเลย
น้ำเย็นมาก
เอามาเอามีดมาละ ครับหงจ้วนสือครับ ขาค่าต้นเลยพี่น้อง จะแดงบ่น้อนี่เนาะเป็นใส่แดงแท้บ่ หรือเป็นการตัวนะครับอ่าเดี๋ยวมาเบิ่งกันแดงบ่ละ เปิดเปิดเปิด
หนึ่ง สอง
บุ
อู้
ย นี่ครับพี่น้อง แดงค่าต้นเลยเอาละชิม สมคำลำลือบ่ครับ บักสีดาใส่แดง โถเอา เอิ้นพ่อเอิ้นแม่กินน้ำ
มากินมักซิดาใส่แดงน้องๆอปอได้จ้า
อ่านั่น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 นี่ครับ นี่ครับใส่แดงครับ กำลังกินดีเลย หอมแล้วล่ะเนาะ เอา นี่ครับพี่น้อง
แซ่บ
อันนี้ ใส่แดงครับได้กินแล้วครับลูกแรกครับ อ่าลูกที่สอง เนี่ยครับ พาเลยบ่ล่ะเอาถือไว้ ให้เบิดเลย ครับเป็นฝรั่งที่นาปลูกครับสำหรับหงจวนสือนี่ครับต้นน้อยๆครับหน่วยหลาย ขนาดบ่อโซกเอาไว้หลายนะครับนี่ครับ ยังได้กินครับ ถ้าเป็นบางพันธุ์ก็ ลูกจะร่วงครับ เป็นดอกอะพอที่ติดหน่วยเนี่ยก็ล้นเบิดครับถ้าบ่ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยก็ยังเอาบ่อยู่ครับต้องฉีดแคลเซียมโบรอนฉีดหลายอย่างครับ แต่หงจวนซื้อนี่ได้กินแบบปล่อยตามธรรมชาติเลยครับ ปล่อยตามธรรมชาติ ใส่แค่ปุ๋ยคอกครับแค่นั้นเองนะครับนี่ครับ หน่วยนี่ก็สิเป็นยังไงเนาะนี่เนาะ อ่าเดี๋ยว อ่าอ่ารุ่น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  แดงว่าล่ะเอาละ หนึ่งสองปุ้ย มาฐานคือเก่าครับพี่น้อง ก็เป็นฝรั่งที่นาปลูกครับได้กินแล้วครับ ได้กินแล้วได้กินแล้ว ให้พอชิมเนี่ยหวาเนาะ อ่าเดี๋ยวพอชิมลูกนี้ก็ได้ อ่านี่ครับ รสชาติมันก็จะใกล้เคียงกันครับหงเปาสือครับแต่หงเปาสือจะนุ่มกว่า เนื้อจะเนียนกว่าครับ แต่ว่าตัวนี้ปลูกง่ายดูแลง่ายกว่าครับติดลูกหลายลูกดก บ่ร่วงครับ ถ้าไว้อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่าน่าจะหวานกว่านี้ครับ จะหวานกรอบ ครับแต่นี่ก็โอเคอยู่ใส่ได้ เอาละโอเคแล้วได้กินแล้ว ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ครับพาพี่น้องมาเบิ้งครับฝรั่งไส้แดงหงจ้วนสือที่ปลูกไว้ครับ ก็ตอนนี้ได้กินแล้วครับพี่น้องครับคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับท่านนี่นาปลูกครับ ครับฝรั่งไส้แดงครับพี่น้อง อันนี้ครับดกเลยครับ ต้นน้อยๆครับนี่ ครับดกแห้ง นี่ครับเต็มเลยครับ ครับนาปลูกครับตอนนี้ก็ บ่าวโชคกำลังจะทาบกิ่งครับ ตัวนี้ล่องตอนกิ่งเมืองครับว่ามันจะเป็นจังไดครับพี่น้อง บ่าวโชคก็ล่องตอนเมืองกิ่งหนึ่ง ตามกิ่งต้องทาบกิ่งครับ ครับก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณครับ